สำหรับวิธีการ Key Invoice แบบ Manual นะคะ หรือเป็นการเพิ่มข้อมูลตัวเอกสาร Invoice ด้วยตนเองเนี่ย เราจะบันทึกผ่านตัว Module Account Payable จากนั้นเลือกที่ Function Invoice ค่ะ หลังจากเข้ามาแล้วนะคะ มองหาตัวไอคอนหรือว่าปุ่ม Add นะคะ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือ ให้คลิกที่ปุ่ม Add เพื่อทำการเพิ่มข้อมูลเอกสาร Invoice ใบใหม่ หลังจากเข้ามาที่ในหน้าการบันทึกข้อมูลเอกสาร Invoice แล้วนะคะ สังเกตจะมีบางช่องที่มีเครื่องหมายดอกจันและบางช่องไม่มี หมายความว่าการบันทึกข้อมูลนะคะ จะมีอยู่สองประเภทด้วยกัน ประเภทแรกคือ ถ้าช่องใดมีเครื่องหมายดอกจัน หมายความว่าช่องนั้นบังคับให้ใส่ข้อมูล แบบที่สอง ถ้าช่องใดไม่มีเครื่องหมายดอกจันนะคะ หมายความว่าช่องนั้นเนี่ยจะใส่ข้อมูลหรือไม่ใส่ก็ได้ ส่วนวิธีการบันทึกนะคะ ช่องแรกเนี่ยจะเป็นช่อง Sequence หรือช่องหมายเลขเอกสาร Invoice ที่เกิดจากการที่ระบบทำการ running อัตโนมัติให้ ก่อนที่ตัวระบบจะทำการ running ให้นะคะ เราเนี่ยจะต้องกรอกข้อมูลทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วค่อยกด Save ตัวระบบถึงจะ running ข้อมูล Sequence Number นี้มาให้ ช่อง Invoice Number นะคะ เป็นการระบุเลขที่ใบแจ้งหนี้ หรือข้อมูลเลขที่ใบกำกับภาษี ช่อง Vendor เป็นการระบุข้อมูล Vendor ร้านค้าที่เป็นเจ้าหนี้ที่เราต้องการบันทึกลงในเอกสาร Invoice ใบนี้ Currency และ Rate นะคะ เป็นการที่ระบบเนี่ยดึงข้อมูล Default มาใส่ให้อัตโนมัติจากที่มีการตั้งค่าไว้ ถ้าต้องการบันทึกด้วยสกุลเงินอื่นนะคะ ก็สามารถ select เปลี่ยนข้อมูลว่าเราใช้เป็นสกุลเงินใดเนาะ ช่อง Input Date เป็นการระบุวันที่ลงข้อมูลในระบบบัญชีนะคะ ซึ่งตัวระบบเนี่ยจะ default วันที่ปัจจุบันให้ รูปแบบการบันทึกนะคะ ก็จะเป็นวันเดือนปีที่เป็นปีคศให้อัตโนมัติ จากนั้นให้ทำการระบุวันที่ Invoice Date นะคะ คือวันที่ที่ระบุในใบแจ้งหนี้เนาะ โดยระบบจะยึดจากตัว Invoice Date เป็นวันที่ในการคำนวณ Due Date และเริ่มบันทึกข้อมูล เอ พี Aging ด้วย ข้อมูลเครดิตนะคะ หมายถึงเป็นข้อมูล credit term หรือกรอบระยะเวลาในการชำระหนี้ ภายหลังจากที่มีการกำหนด credit term ไว้เนี่ย ระบบจะดึงข้อมูลที่ตั้งค่าเอาไว้จาก Vendor แต่ก็ยังสามารถทำการแก้ไขได้นะคะ Due Date นะคะ เป็นวันที่ครบกำหนดชำระเงิน ในกรณีที่ Invoice ระบุ Credit Term ไว้เป็น สามสิบ วัน Due Date จะแสดงวันที่ครบตามกำหนดของตัว Invoice Date บวกไปอีก สามสิบ วัน จะเริ่มนับเป็นวันที่ของ Invoice Date เป็นวันที่หนึ่งเนาะ บวกเพิ่มเข้าไป สามสิบ วัน ถึงจะเป็นวันที่ของ Due Date จากนั้นให้ทำการระบุข้อมูล Description นะคะ เพื่อเป็นการอ้างอิงถึงค่าใช้จ่ายสำหรับตัว Invoice ใบนี้ จากตัวอย่างนะคะ ได้ระบุข้อมูล Description ว่าเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับโทรศัพท์ประจำเดือน กันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ Tax Invoice Number นะคะ ให้ระบุเลขที่ใบกำกับภาษี ซึ่งโดยปกติแล้วเมื่อมีการระบุตัว Invoice Number ระบบจะทำการ default ชุดข้อมูลเดียวกันมาแสดงบนข้อมูลของ Tax Invoice Number ให้ และในกรณีที่ข้อมูล Invoice นะคะ และก็ Tax Invoice เนี่ยเป็นคนละเลขกัน สามารถทำการแก้ไขหรือเปลี่ยนเลขที่ช่อง Tax Invoice ได้เลยค่ะ Tax Invoice Date นะคะ ระบบจะ default ตามวันที่ของ Invoice Date มา Tax Status เป็นข้อมูล Status หรือสถานะการบันทึกบัญชีของภาษีซื้อเนาะ ในกรณีนี้ตัวระบบได้ default Tax Status เป็น pending นะคะ ตามการตั้งค่าของระบบ นั่นคือให้แสดงเป็น pending หรือการรอนำส่งจนกว่าจะได้รับใบกำกับภาษีตัวจริงมา แล้วเราค่อยทำการเปลี่ยนหรือว่ากลับขาข้อมูล Tax Status ใน Function Input Tax Reconcile ซึ่งจะอยู่ในวิดีโอ Training ในหัวข้อ Input Tax Reconcile นะคะ หลังจากที่เรากำหนดข้อมูลแล้วนะคะ ตัวระบบเนี่ยจะทำการ default ข้อมูล Tax Period ตามรอบภาษี Tax Invoice Date ให้ วิธีการหรือขั้นตอนในการบันทึกรายละเอียดการลงบัญชีของตัวเอกสารใบแจ้งหนี้นะคะ จะแสดงข้อมูลอยู่ภายใต้แถบสีน้ำเงินเนาะ วิธีการเพิ่มเนี่ยเราจะกดเครื่องหมายบวกด้านบนแถบสีน้ำเงิน เพื่อเป็นการเพิ่มรายละเอียดการลงบัญชี หลังจากที่เรากด add แล้วนะคะ ในช่องคอมเมนต์เนี่ยสามารถระบุรายละเอียดสำหรับสินค้าหรือค่าใช้จ่ายในช่องนี้ได้เลย ข้อมูล Unit คือหน่วยของค่าใช้จ่าย ซึ่งในการสร้าง Invoice ตัวระบบจะ default หน่วยเป็น Unit ให้อัตโนมัติ และข้อมูล คิว ที วาย เนี่ยเป็นจำนวนของสินค้าและบริการ ซึ่งตัวระบบจะ default คิว ที วาย เป็น หนึ่ง เสมอ จากนั้นในส่วนของ Price Unit จะต้องระบุจำนวนเงินที่เป็นค่าใช้จ่ายสำหรับตัว Invoice ที่เรากำลังจะสร้างขึ้น ข้อมูล Department Code เป็นการระบุแผนกที่เป็นเจ้าของค่าใช้จ่าย Account Code นะคะ เป็นการระบุหมายเลข Account Code ที่ใช้ในการบันทึกบัญชีค่าใช้จ่าย หรือบัญชีอื่นๆในฝั่งเดบิต จากนั้นตัวระบบนะคะจะดึงข้อมูลที่ได้มาจากการบันทึกไว้ก่อนหน้านี้คือข้อมูลของ Amount ระบบจะดึงมาจากการคำนวณจากช่อง คิว ที วาย คูณด้วยช่อง Price Unit ข้อมูล Credit Department Code นะคะ แล้วก็ข้อมูล Credit Account Code เนี่ยระบบจะทำการดึงมาจากข้อมูลของ Vendor Invoice Default ให้ ข้อมูลในช่อง Total นะคะ ตัวระบบจะแสดงจำนวนเงินที่รวมภาษีมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับรายละเอียดในส่วนของ Tax Amount นะคะ ระบบจะนำข้อมูลจากการตั้งค่า Input วี เอ ที ที่ Vendor มาให้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของ Tax Type Tax Rate Tax Department Code และก็ Tax Account Code และก็จะแสดงข้อมูลภาษีซื้อในช่อง Tax Amount นอกจากนี้ยังสามารถแก้ไขยอด Tax ได้นะคะ โดยการคลิกที่เครื่องหมายถูก หน้า Checkbox Override นะคะ เพื่อทำการแก้ไข Tax Amount ในกรณีที่มีผลต่างของ Tax ระหว่างเอกสารกับระบบเนี่ยซึ่งอาจจะมีผลต่างจากทศนิยมกันเนาะ จากนั้นให้ทำการตรวจสอบยอดค่าใช้จ่ายค่ะว่ามีความถูกต้องแล้วหรือยัง เมื่อทำการตรวจสอบดีแล้วว่าข้อมูลถูกต้องเนี่ยให้คลิกที่ปุ่มโอเคเพื่อเป็นการยืนยันในการบันทึกข้อมูลค่าใช้จ่าย และถ้าต้องการบันทึกค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มนะคะ ให้กลับไปที่ step ก่อนหน้าเลยก็คือกดเครื่องหมายบวก เพื่อเพิ่มการบันทึกค่าใช้จ่าย แล้วก็กรอกข้อมูลอย่าง step ก่อนหน้านี้มาเลยนะคะ ตามช่องต่างๆเนาะ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทำการกดโอเค เพื่อเป็นการบันทึกรายการสุดท้าย และทำการ recheck อีกครั้งหนึ่งว่าข้อมูลที่เราบันทึกไปเนี่ยครบถ้วนแล้วหรือยัง หากครบถ้วนแล้วนะคะ ให้ทำการกด save เพื่อเป็นการบันทึกตัวเอกสารใบแจ้งหนี้ใบนี้ แล้วตัวระบบเนี่ยจะแสดงข้อมูล Invoice Status เป็น Effective ให้ นั่นหมายถึงใบแจ้งหนี้ใบนี้ได้ถูกบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว และถ้าในกรณีที่มีการใช้ Workflow นะคะ ตัวระบบเนี่ยจะแสดง Status เป็น Effective ก็ต่อเมื่อมีการอนุมัติครบทุก step แล้วนั่นเองสำหรับการ Create Invoice ค่ะ โดยใช้งาน Icon Copy ใช้ในกรณี Create Invoice ใบใหม่ เพื่อบันทึกค่าใช้จ่ายในรอบถัดไปหรือเดือนถัดไป โดยที่เราไม่ต้องทำการคีย์ข้อมูลใหม่ทั้งหมด เพื่อช่วยลดขั้นตอนการทำงานให้รวดเร็วได้ยิ่งขึ้น วิธีการใช้งานค่ะ คลิกที่ Module Account Payable กดที่ Function Invoice ทำการค้นหา Invoice ต้นฉบับที่เราต้องการ Copy ข้อมูล สังเกตที่ไอคอนรูปดวงตาด้านหน้าของ Sequence เอกสารนะคะ กดคลิกเข้ามาหนึ่งครั้งเพื่อจะแสดงข้อมูลของตัว Invoice ต้นฉบับ สังเกตที่แท็บข้อมูลทางด้านขวามือบน จะมีไอคอน Copy อยู่ ทำการกดหนึ่งครั้งเนาะ เพื่อคัดลอกข้อมูลจากตัว Invoice ต้นฉบับใบเดิม เพื่อสร้างเป็นข้อมูลของ Invoice ใบใหม่ สิ่งที่เราจะต้องทำการระบุเพิ่มเติมคือ Invoice Number แก้ไขข้อมูลของ Input Date Invoice Date ให้ตรงกับใบกำกับภาษีหรือใบแจ้งหนี้ ข้อมูล Description นะคะ สามารถแก้ไขข้อมูลให้สัมพันธ์กับตัวข้อมูลของเอกสารใบแจ้งหนี้หรือใบกำกับภาษีได้เลย ทำการตรวจสอบข้อมูลของ Tax Invoice Number Tax Invoice Date Tax Status และ Tax Period ว่าข้อมูลถูกต้องแล้วหรือไม่ หากข้อมูลไม่ถูกต้องสามารถทำการแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องได้เลย ข้อมูลด้านล่างแถบสีน้ำเงินนะคะ จะเป็นข้อมูลของการบันทึกบัญชี โดยข้อมูลที่แสดงอยู่ณตอนนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่ของ Invoice ใบเดิมเนาะที่เราได้ทำการ Copy มา ในส่วนนี้เราสามารถทำการตรวจสอบแก้ไขตัวเลขค่าใช้จ่ายเนี่ยให้ตรงกับเอกสารใบแจ้งหนี้หรือใบกำกับภาษี และทำการตรวจสอบข้อมูลของ Tax หากข้อมูลของ Invoice ใบเดิมได้มีการ adjust ไว้ จะต้องทำการ uncheck box ตรงกล่อง Overwrite เพื่อคืนค่าให้ระบบทำการคำนวณ Tax ให้ใหม่ จากยอดค่าใช้จ่ายที่เราบันทึกไว้ด้านบน หลังจากนั้นนะคะทำการตรวจสอบข้อมูลของ Base Amount Net Amount และ Tax Amount อีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะกดโอเคเพื่อบันทึกข้อมูลค่าใช้จ่าย หากข้อมูลไม่ถูกต้องนะคะ จะต้องแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องก่อน หากตรวจสอบเรียบร้อยแล้วว่าข้อมูลการบันทึกบัญชีเนี่ยตรงกับเอกสารใบแจ้งหนี้หรือใบกำกับภาษีแล้วกดโอเคเพื่อกลับมาในหน้า Invoice อีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะกด Save เอกสาร Invoice นะคะ แนะนำให้ทำการ recheck ข้อมูลก่อน ถ้าข้อมูลไม่ถูกต้องนะคะ ก็สามารถแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องก่อนได้เลย ถ้าตรวจสอบแล้วข้อมูลถูกต้องทำการกด Save เพื่อให้ระบบนะคะทำการ running หมายเลข sequence ของ Invoice ใบนี้ให้ ก็จะเป็นอันสิ้นสุดของการทำ Invoice ใบนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการ create ตัวเอกสารใบลดหนี้นะคะ จะมีขั้นตอนดังนี้เนาะ โดยอันดับแรกเนี่ยจะต้องเข้าไปที่ Module Account Payable คลิกที่ Function Invoice สังเกตด้านบนขวามือจะมีไอคอนที่ชื่อว่า Add อยู่ให้คลิกที่ไอคอนนั้นหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการ create ตัวเอกสาร Invoice ข้อมูลที่จะต้องระบุเพิ่มนะคะ ก็คือข้อมูล Invoice Number ให้ระบุด้วยหมายเลขเอกสาร Credit Note ที่เราได้รับมาจากทาง Vendor หรือ Supplier ยกตัวอย่างเช่น ตัวเอกสารระบุเป็น Credit Note Number หมายเลข ซี เอ็น สองสี่ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เราจะต้องนำข้อมูลหมายเลข ซี เอ็น ตรงนี้นะคะ ไปใส่ในช่องของ Invoice Number ถัดมาระบุข้อมูลของ Vendor ให้ตรงกับเอกสาร Credit Note แก้ไขข้อมูลของ Input Date Invoice Date ให้ตรงกับเอกสาร Credit Note เช่นเดียวกัน ข้อมูล Description นะคะ สามารถใส่รายละเอียดข้อมูลของการลดหนี้ โดยอ้างอิงจากเอกสาร Invoice ที่เราบันทึกค่าใช้จ่ายไปในตอนแรก ใส่ข้อมูลของ Tax Invoice Number ให้ตรงกับหมายเลขเอกสารลดหนี้ ตรวจสอบข้อมูลของ Tax Invoice Date Tax Status และ Tax Period ว่าถูกต้องแล้วหรือไม่ ข้อมูลด้านล่างนะคะ เราจะต้องทำการบันทึกข้อมูลสำหรับการบันทึกบัญชีเนาะ โดยสังเกตเครื่องหมายบวกค่ะ หากเจอแล้วกดคลิกเครื่องหมายบวกหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการเพิ่มข้อมูลบันทึกบัญชี โดยการบันทึกบัญชีนะคะ จะเป็นการบันทึกเหมือนกับการที่เราบันทึกข้อมูลค่าใช้จ่าย Invoice ปกติเลย ช่องคอมเมนต์ค่ะ สามารถใส่ใส่รายละเอียดของการบันทึกบัญชีเพิ่มเติมเข้าไปได้ ส่วน Price นะคะ เราจะต้องคีย์ด้วยยอดติดลบ เพื่อเป็นการบันทึกยอดสำหรับการลดหนี้ ระบุข้อมูลของ Department Code ของแผนกค่าใช้จ่าย ระบุข้อมูล Account Code ที่เราใช้ในการบันทึกค่าใช้จ่าย รวมถึงข้อมูลตัว Department Code และ Account Code ตรงนี้นะคะ จะต้องเป็นข้อมูลเดียวกันกับที่เราคีย์เอกสาร Invoice ที่บันทึกค่าใช้จ่ายไปในตอนแรก จากนั้นนะคะ สังเกตตัวข้อมูล ขาบัญชีฝั่งเครดิตนะคะ ว่าข้อมูลตัวขาบัญชีเครดิตตรงเนี้ยกับตัว tax amount ถูกต้องแล้วหรือไม่ หากไม่ถูกต้องก็จะต้องแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง ถัดมาข้อมูลด้านล่างค่ะ ตรวจสอบข้อมูลของ base amount tax amount แล้วก็ net amount เนาะว่าข้อมูลถูกต้องแล้วหรือไม่ หากข้อมูลถูกต้องแล้วนะคะทำการกดโอเคเพื่อเป็นการบันทึกข้อมูลทางบัญชีและกลับมาที่หน้า Invoice ตรวจสอบข้อมูลทุกอย่างอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ถ้าข้อมูลถูกต้องแล้วทำการกด Save เพื่อให้ระบบนะคะ running หมายเลข sequence credit note invoice ใบนี้ให้ ก็เป็นอันสิ้นสุดการทำเอกสารค่ะ